อ๋อ
อ๋อถึงไม่อยากให้เข้ามา
ขายเหรอรู้ว่าอะไร
ก็มีบ้างครับ
แบ่งขาย เออ ไม่ ใครดูก็ดูเยอะใครไม่ต้องเข้ามาเยอะเดี๋ยวมัน
น็อต น็อต
ดูนะ
เหลือไหม
ในห้องมีอะไรอีกไหมน็อต
ฝั่งนี้บัญชี
ไม่มีเนาะคือไม่อยากให้เข้ามาก็คืออันนี้ใช่ไหมเออ
นี่มีอะไรเป็นนี่กันยาก
เป็นช็อตครับ
ขายตัวเท่าไหร่
ไม่ครับ
หรือเราเรื่องน้องของหน้าร้าน
คนโตก็ขี่รถตาม
อ๋อแล้วเขารู้จักไหม ห้องนี้เขาตำรวจเขามาดูหลายรอบแล้ว แล้วเจ้าของห้องอยู่ไหน ไม่เอาแล้ว
เดินเข้าออก
เลยนะ
เปิดแล้วได้ดูให้เจ้าหน้าที่ไปดูหน่อยไหม
ปวดนะ
เล่นไอซ์เช้าเลย
ถ้าเอาแบบนี้ยังไงด้วย เนาะมั้ง
อันนี้เอาป่ะ
ทำไมน้ำแล้วเต็มหม้อ มันลุกมาทำเช้าแล้ว
อ๋อที่เรื่องพิเศษมาเพื่อเคสนี้เลย
แล้วรับจากไหนอ่ะ
สั่งมาครับ
สั่งในเน็ตเหรอมีร้านประจำ มีเจ้าประจำ
ไม่จำที่แรกครับ
ออกมาขอให้ไกลเดี๋ยวจะได้มีเรื่อง
เป็นเรื่องตามก่อนแล้ว
จะเป็นผม